เป็นผู้ประกาศข่าวทั้งตระกูลไม่มีใครรู้ เปิดภาพ ‘กวาง ภัทรา น้องแท้ๆ ‘ไก่ ภาษิตอยู่ช่อง 3 แต่คนไม่เคยเห็น วันนี้เรามีภาพของน้องสาวผู้ประกาศข่าวดังอย่างไก่ ภาษิตมาให้ทุกคนได้รับชมกัน บอกเลยว่าบ้านนี้นอกจากจะหน้าตาดีแล้วแถมหน้าเหมือนกันอีกมากๆ เธอยังเป็นผู้ประกาศข่าวเหมือนพี่ชาย เรียกว่าทั้งบ้านจริงๆ แม้จะไม่มีประวัติของน้องสาวเขาเท่าไหร่ แต่เรามีภาพมาให้ทุกคนได้ชมกัน บอกเลยว่าสองพี่น้องรักกันดีมาก มักจะลงภาพในอินสตาแกรมอยู่ด้วยกันเป็นประจำ ภาษิตเกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 2 ตุลาคม 2524 ที่จังหวัดนครสวรรค์ จบการศึกษาชั้นอนุบาลและประถมศึกษาจากโรงเรียนลาซานโชตระวีนครสวรรค์ มัธยมศึกษาปีที่ 1-5 จากโรงเรียนนครสวรรค์ จากนั้นสอบเทียบเข้ามหาวิทยาลัยได้โดยไม่ต้องเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตวิศวกรรมโยธาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ต่อมาได้รับประกาศนียบัตรผ่านหลักสูตรนักเรียนแลกเปลี่ยนจากมหาวิทยาลัยไซตามะประเทศญี่ปุ่น ภาษิตมีน้องสาวหนึ่งคนคือ ‘กวาง ภัทรา อภิญญาวาท ซึ่งก็เป็นผู้ประกาศข่าวช่อง 3 HD เช่นเดียวกัน ภาษิตเริ่มการทำงานโดยเป็นล่ามภาษาอังกฤษญี่ปุ่นให้กับนักเรียนระดับไฮสคูลในค่ายภาษาอังกฤษภาคฤดูร้อนที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เป็นผู้จัดการฝึกหัดที่คิงมิลรีสอร์ท รัฐเวอร์จิเนียสหรัฐ เป็นลูกเรือประจำการบินไทยและสายการบินภูเก็ต ก่อนจะเข้าทำงานในสายงานโทรทัศน์ เริ่มด้วยการเป็นผู้ประกาศข่าวช่อง 7 สี ต่อมาเป็นผู้ประกาศข่าวทางไทยทีวีสีช่อง 3 โดยทำหน้าที่ผู้รายงานข่าวครั้งแรกในรายการเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์คู่กับสรยุทธสุทัศนจินดา ในวันที่ 10 พฤษภาคม จากนั้นอีก 5 วันได้ขยับมาอ่านข่าวในรายการเรื่องเด่นเย็นนี้ ในช่วงแตกประเด็น ภาษิตยุติการเป็นผู้ประกาศข่าวคู่กับสรยุทธในรายการเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคม 2557 โดยให้เหตุผลว่าเตรียมตัวไปทำรายการใหม่ทางทีวีดิจิทัลในเครือ และพัฒนาคอลัมน์แตกประเด็นของตนรายการเรื่องเด่นเย็นนี้ให้น่าติดตามขึ้น โดยได้ปรึกษาและขออนุญาตกับสรยุทธแล้ว จากนั้นจึงได้ไปทำรายการเป็นข่าวเช้านี้ทางช่อง 3 HD ตั้งแต่เดือนเมษายน เที่ยงวันทันเหตุการณ์ทางไทยทีวีสีช่อง 3 และช่อง 3 HD ตั้งแต่ต้นปี 2558 ก่อนจะกลับมาเป็นผู้ประกาศข่าวในรายการตระกูลเรื่องเล่าทั้งหมด ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2560 แทนสรยุทธที่ลาออก หลังจากสรยุทธกลับมาเป็นผู้ประกาศข่าวในรายการตระกูลเรื่องเล่าทั้งหมดในเดือนพฤษภาคม 2564 ภาษิตจึงขยับมาเป็นผู้ประกาศข่าวในรายการเรื่องเด่นเย็นนี้อีกครั้ง แต่เป็นการกลับมาอ่านข่าวหลักอย่างเต็มรูปแบบ คู่กับตูนปรินดาคุ้มธรรมพินิจ เริ่มตั้งแต่วันที่ 3 พฤษภาคม